พี่น้อง ป้าดาพามาเผาปลานิ่นใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง เผามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ปลานิลตัวเบ้อเร่อเลย ค่ะเนาะ แซ่บๆค่ะ หอมๆเนาะค่ะพี่น้องส้มตำเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง เอา มาเผาปลาอีกแล้วพี่กินปลา นั่งลูกนั่ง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  นั่งก่อน เดี๋ยวค่อยกินเด้อ ไปสู้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง กินข้าวนำป้าดาเด้อ แซ่บๆจ้า มาจ้ากินข้าวนำป้าดาเด้อจ้า แซ่บๆเนาะจ้าปลานิ่นเผาแจ่วขมเนาะค่ะเนาะส้มตำ ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าดานี่ด้วยจ้า สวัสดีจ้า